ก็ขอกราบสวัสดีครับทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผม Earth TK เอ็มนะครับวันนี้ผมทำการมาเล่นเกม เกม ทุกคนตอนนี้ผมอยู่กันในเกมเกมอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนเออผมเห็นผมเห็นมันโฆษณามาผมก็เลยกดโหลดนะครับนี่คือเกมเอ่อมันสามารถเลื่อนหน้าจอได้ทุกคน ว้าเฮียแล้วตอนนี้ผมทำการแบบกดหน้าจอตรงนี้ได้นะคนมันคืออะไรครับคือมันสามารถเลื่อนซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังได้หมดครับก็คือกวางนะมันเป็นกวางนะทุกคนแล้วกวางทำไมมันยืดหน้าคอได้ทุกคน มันคือเกมอะไรทุกคนคนบอกผมดีก็ไม่รู้เกมอะไร เกมนะทุกคนไป เป็นเกมเอ่อกวางนะทุกคนเกมหาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมโหลดมามันขึ้นโฆษณามาเอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยจริง กวางกันเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยได้ของด้วย เฮ้ยได้ของทุกคน เฮ้ย เอออะไรเนี่ย เฮ้ยมันวิ่ง เฮ้ย อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเออ what the fuck เครียดแล้วเดี๋ยวก่อนเถอะมีอะไรอ่ะ เป็นอาวุธเฮ้ย เรื่อง ยิง ยิง ต่อยรัวๆคืออะไร ยิงมัน ว้า ยิง ทำร้ายได้ด้วยทุกคน เฮ้ยตรงนี้มีปลาปลานิโม่ ผมได้เฮ้ย วัว วัว เฮ้ย ผมเคยไปอ่านดูว่าเกมนี้มันสามารถทำลายและได้ของนะผมขอทำลายก่อนนะทุกคน การเลย เฮ้ยจะทำลาย เฮ้ยผมได้ของแล้ว กดเลย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เลยกวางกวางโอ้ย เฮ้ยเขา ว้า ว้าอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงแรง เดี๋ยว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 เออ what the fuck อะไรอะ อะไรอะเอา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 อะไรอะเอางง เฮ้ยไปได้ เอ เค มานวดไหลมานั่งหลัง ผมบินไปดิบินไปเอา เอาได้แล้ว โอ้ กูอยากจะรู้วันนี้มันกวางจริงไหมนะแยกกวางเฮ้ยอะไรอุ้ยเฮ้ยเจอปลาดุกทุกคน ปลาดุก อะไรอะไร อุ้ยปืน แรงชิบหายเลยเกมนี้เนี่ย โทรศัพท์คุณต้องแรง ไม่แรงเลย โอ้ยยิงทำไมพอ เออ คน ผมเจอวัวด้วยทุกคนผมไปจับจัดการวัวก่อนทุกคน โอ้ยมีคนเร็วเลยวิ่งบนน้ำเลยด้วยคนเท่ เก็บเลยมาเนี่ย ยิง ยิงวัว ยิงวัวเอาวัวตาย เอาวัวซีดเลยกลายเป็นกระทิงมาละ เดี๋ยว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 เฮ้ยนั่นอะไรอะแสงอะไร แสงอะไร เฮ้ยอะไรคืออะไรอ่านไม่เป็น ไม่เก่งอังกฤษ ขอโทษ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะวัว ยิงเลย ตาน ยิงยิงยิง แตก เดี๋ยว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  เฮ้ยเจอกระทิงกระทิงตายตายว้าว อาจจะแตกแล้วทุกคนแตกแล้ว โอ้มอะไรเนี่ยเฮ้ยตำรวจ ตำรวจเฮ้ยเนี่ย อะไร โอ้แกะแกะสามตัวโอ้กระจอกมาเลยมาเลยมาเลยกากกากมาเลย เฮ้ยเหี้ยเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนไอ้แกะไอ้แกะอยู่ไหน ไอ้แกะอยู่นู่น ยิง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  แหลกมากเลยเหี้ยมันอะไรนักหนาไม่รู้ เดี๋ยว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 หยุดยิงก่อนมันแหลกกันโหล เออแหลกแหลก เฮ้ยผมจับอะไรอ่ะเอาเอาอะไรเอาเสร็จเฟสเฉยเอางงเอางงกูงง ไม่มาแม่งเลย ยิงมันเลยยิงถล่มมันเลย โอ้ วิอะไรอ่ะได้อะไรอ่ะ เอ้ยหยิบอะไรมาแหละเออไปผมได้กล่อง ผมได้กล่อง ผมได้กุญแจ แต่ฟักแล้วดูอะไรวะได้ปลาดุกอะไรใหญ่ตัวเริ่มเลยทุกคน โอ้ยอะไรอ่ะอะไรเกาะอยู่ข้างบนอ่ะยิงได้ไหม ยิงแม่งเลย เฮ้ยมันเป็นบอสเฮ้ยมันเป็นบอสอ้าวอ้าว โอ้ไอ้ผมยิงผมดูดิทุกคนผมยิงโดนเลือดมันเหลือจะเกิดครึ่งแล้วทุกคนโอ้ย อะไรวะอะไรเกมอะไรวะเนี่ย เกมอะไรผมเล่นเกมอะไรอยู่ ผมเล่นเกมอะไร เกมอะไร ศาลเจ้าด้วยอะไรอ่ะศาลเจ้าอะไร ว้ายยุงแม่งกัดเฮียนักหนาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวดึง เฮ้ยเจอม้าด้วยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวกูจะ ขึ้นม้าได้ เออสุดยอด ขี่ม้า เฮ้ยกูวิ่งอย่างเร็วกว่าอีกไอ้เหี้ย ไปไปไกลไปไปมึงอะไปไกล จอก จอก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรข้างบนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะอ๋อกล่องของขวัญมันให้มา ได้ เอ เค ด้วย นี่อะไรอ่ะโอ้เดี๋ยวหน้าจอมันแปลกๆอ่ะ การบังคับ เดี๋ยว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 ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบนเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะอะไรคืออะไรอ่ะขนมปัง what the fuck คืออะไร มันคืออะไร อะไรคือที่ปิ้งขนมปังฮะ อะไร ฮะ อะไรคือขนมปัง ฮะ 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 นี่กูเล่นเกมที่อะไรอยู่นะ นี่กูเล่นเกมอะไรวะ กูเล่นเกมอะไร โอ้โห ไอ้เหี้ยกวางจริง กวาง นี่กูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะน่ะศาลเจ้า มีศาลเจ้า เฮ้ยคนมีปืนด้วยทุกคนทำลายศาลเจ้า เฮ้ยยิงทำลายได้การเลย การจัดการจัดการมีอะไรอ่ะมีอะไรให้กู มันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อันนี้กวาง นี่กวางอันนี้อะไร นี่เป็นหมาเหรอ หมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แสดงว่าเราต้องน่าจะเป็นบอสแน่นอนอ่ะ การการเอาเอาปืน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 เลย เบิด ปืนตกลงมา อะไรอะไรอะไรเนี่ยเอาเอามากูมา เอาปืนกูไปไหนวะ โอเคปืนอยู่เนี่ย อุ้ย โหติดแม่งเต็มหัวเต็มตูดเลยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง <coughs> เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคาตานะเฮ้ยคาตานะ เช็ดเคโคตรตึง กูไม่เห็นว่ากูเป็นกูเป็นอะไรเนี่ยอะไรคืออะไร คาตานะเว้ยเฮ้ยปานวารี ปานวารี damage เข้าดีเท่าไหร่ damage เข้าเท่าไหร่ damage เข้าทีละยี่สิบ โอ้ยก้อน เอาตัวชั่วโมงนะกากมากเลยดาบปืนกูยังแรง แล้วกูยิงไปฟัน มึงจะไปยิงอะไรมึงอะไรของมึง อ๋ออะไรนะอ๋อ อ๋อ ว้า ไหนวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยว cutscene เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรน่ะ ตัวอะไร โอ้แกะโง่ๆอีกสามตัว กากากาก แกะอีกแก เพลงด้วยไอ้เหี้ยมีเพลงด้วยเดี๋ยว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  โอ้ยกูติดไอ้กวาง วางวางเหี้ยอะไรแล้วมึงไปยิงอะไรแล้วไอ้เหี้ยมึงไปยิงกูไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไว้ดีก่อน ขอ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 เอาก่อนเอาก่อน เออยิงนู่นดิเออยิงกวางยิงกวางอะไรล่ะยิงแพะเออ ไม่ได้ยิงเข้าไปกูด่ากูปลานะเว้ยเออเอา ไม่นกระเบิด ต่อยโคตรรัวเลยแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อ เอ้ยผมเดี๋ยวผมขอจัดการบอสได้ปะ ผมจะผมผมจะพยายามสู้กันนะกดนะหนึ่งสองสามยิงเลย ยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงมาได้ damage เขาเยอะมาก โคตร ไอ้เหี้ยกูเก็บของใหม่หมดเลย ไปเลยไปเลย ไปคุยกันละ โอ้ยมันติดอ่ะ กูพยายามจะฆ่าบอสแต่มันไม่ได้อ่ะ มาทำลายกู หยุดหยุดกันตีไอ้แพนด้าหน้าตูดโอ้ยกูเล่นเกมอะไรวะเนี่ยกูปวดหัววะ โอ้ยทำไมตอนเกิดมันต้องแหลกด้วยวะ ชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวไปฟังดูก่อนเดี๋ยว อุ้มตาย โอ้ย รถ รถ มันต้องมีเพลงไอ้เหี้ยนี้ด้วยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า โดนรถชน มันมาแล้ว ไหนอ่ะไอ้ ไอ้รถว้าว รถเก่ง มาโดนมาแล้วสำคัญเลย โอ้ยมันมาแล้วโอ้ยอย่าอย่า อย่าติดโอ้ย ตายกันแล้วตายกันแล้วแน่ แอกโง่ ข้าจะจัดการเจ้า
ได้เวลาฮีโร่
พร้อมนะทุกคนหนึ่งสองสามยิง โอ้ยมันตายแล้วโอ้ ไม่จริง มันตายแล้วไอ้เจ้า โอ้กูจัดการนานมากไอ้เหี้ยกว่าจะแตกโอ้โหเลือดเลือดมันไม่ได้มีเยอะนะ แต่มันตายยากอ่ะ จับมันได้ปะ จับได้ปะ โอ้ยจับได้ด้วยโอ้โหเอาเรื่อง โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยโอ้เยี่ยดูดูดู นี่อะไร เก็บมาเก็บมา เวฟนี่ไงติดบีละ อุ้ยนี่ไงปืนที่ผมได้ดีกว่ากระต่าย กระต่ายบันนี่ อยู่ไหนไอ้บันนี่ แหลกมาก โอ้ เนี่ย โอ้ยมันยิงกู อยู่ไหน ยิงไม่โดนหรอกยิงไม่โดน เนี่ย เก่ง ดีนะเกมนี้มันล็อกเป้า โอ้โหไอ้เหี้ยมันมากี่ตัววะเนี่ยอย่าอยู่กับกู อย่าอยู่กับกู อ๋อ อ๋อ ขอร้อง อย่าอยู่กับกู โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 มันเยอะมาก เยอะจริงเยอะจริง จัดการไอ้ไอ้ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน ดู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  เยอะมาก จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วยิงมันตายหมดเลย ตายแล้วมันตายแล้ว ยิงเอาไปเหลือไอ้หมีไอ้หมีไอ้หมีสองตัวนี้ ไอ้หมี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 จัดการจัดการจัดการกู จัดการกู จะตายจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าโอเค ร้อยจับ quest โอ้ เชี่ย โอ้เฮ้ยมัน drop มีแล้วอ่ะเอาทำไมอ่ะ เออกระต่ายสวัสดีน้องตาย ดับได้ด้วย โอ้อะไรวะโอ้ easy มากเลยเลย จากเกมมันง่าย ตึมมาแล้ว เช็ดบอลอะไรอ่ะโอ้ยบอลหมาทุกคน บอลหมาการเลย เอาวะเอาวะเฮ้ยบอลหมาวะเฮ้ย เช็ด เจ็ดแก้โคตรตึงอ่ะด็อกด็อกชื่อด็อก เขาอยู่นู่นอ่ะ เขาเอาอ่ะ เขาอยู่นู่นเหรอเขาอยู่โคลอเซียมอ่ะมาเลย มาเลยเดี๋ยวผมไปจัดการมา คุณคิดว่าคุณตึงแค่ไหนมาเลย คุณคิดว่าคุณตึงแค่ไหนมา เดี๋ยวนะเดี๋ยว พอ อะไรอ่ะ เอาเอาเอา โอ้โห โอ้ยมีกระต่ายมีไอ้สองไอ้นี่แก มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไร มันแปลงร่าง แปลงร่างอ๋อ อ๋ออะไรเนี่ยไม่กัด โอ้โห เฮ้ย เช็ดเค อดเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องเช็ดเค ตึงว่ะตึงตึงตึงเกมนี้ตึงเกิน ไม่โดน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  กูจะทำอะไรอ่ะ มึงออกมาข้างนอกก่อนดิมึงยิงยาก ไอ้มึงยิงรถยิงรถ ยิงข้างนอกโกงโกง ว้ายโดนโก โดนโก ไม่โดน เฮ้ยมันมัน อ๋อมันมันอ๋อมันมันต้องคิด เฮ้ยมันต้องปลดปุ่มเปิด เดี๋ยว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  แล้ว เปิดไป จัดการอันนี้ก่อนมันออกได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผมโดน ไปหอกวางพ่อ โอ้ยผมโดนผมจะตาย เดี๋ยวกดปุ่มเปิดโอ้โหบินเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แขนมาแขนมา มันบินเกินอ่ะ มาดิเวียงแขนมาเวียงแขนมา เออ มันบินเกินเกมนี้โอ้ แขน อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมาบินดิ ตายนะ อ๋อหมูเป็นโรคขาไปแล้ว นี่ โอ้ หมูไหม้เลยเออผมเจอศาลเจ้าโอเคไปกดละ มันเพราะมันมีมันมีมันมันมีให้ให้ให้หมาอยู่อะ น่าจะเป็นตรง อุ้ยเดี๋ยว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  อุ้ยเดี๋ยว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  มานี่ โอ้ อุ้ยอันนี้ก็ให้ของอยู่แล้วเออหมูเร็วได้ลีมได้มันเต็มเราต้องให้ หมาอยู่ตรงนี้หมาหมาโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนอะ โอ้ยมันบินเกิน วาง ได้ไหม ได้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  โอเคทุกคน มันคืออะไรอ่ะ โอ้ เปิดแล้ว มี cutscene <coughs> เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ ประตูมิติ ไม่ครับ ไม่ครับ ไม่ครับเข้ามาได้ไง ไม่ครับไปเฮียเดี๋ยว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 ก่อนทุกคน <coughs> เข้าไปได้ด้วย ฮะ เพเคกดไปเลย อ่ะฮะอ่ะฮะ ฮะ อ่ะ มัน อ๋อ อ๋อฮะ ฮะ เออมันออฟไลน์อยู่เพราะว่ากูไม่ได้เปิดเน็ตอ่ะเปิดเน็ตอ่ะ ทุกคนเดี๋ยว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 เพราะมันการโฆษณาไงทุกคน เดี๋ยวออฟไลน์อะไรอ่ะเดี๋ยว มึงให้กูเล่นเออเออ เกมไปเลยนะทุกคนเราก็จะเจอไอ้เกมเฮียนี่นะทุกคนถ้าคุณอยากจะเล่น part สองคุณก็กดไปอันนี้นะทุกคน คือก็เป็นเกมนี้นะโอ้ยทุกคนก็จะเจอ part สองนะนี่ก็เป็นเกม กวางนะ part สองนะทุกคนถ้าใครอยากให้ผมเล่น part สองนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนก็โอเคไปกันแล้ว